คลิปนี้นะฮะเรามาลองนั่งเบาะตอนหลัง New Toyota Camry มันเปลี่ยนไปเยอะกว่า 60-70% เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเดิมอะความเป็น Camry ตัวแพงสุดอะที่ Accord ยังไม่มีด้วยซ้ำไป ผมรู้สึกว่าม่านกระจกตรงเนี้ยเวลาเรายกขึ้นมาแต่มันดีขึ้นจนถึงขั้นขนาดที่ว่าเฮ้ยมันว้าวเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็แอร์ตอนหลังเนี่ยที่ตอนนี้เขาแซวกันอยู่บอกว่า1.7 ล้าน 1.8 ล้านดูกรอบช่องแอร์นี่เฮ้ยเคนขับร้อยได้ยินเสียงลมป่ะถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถแล้วคุณเคยขับ Camry ก่อนหน้านี้มา
เรื่องตะเข็บเบาะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งอันนี้นะความเห็นส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวก็คือพี่เป็นคนขับWTF ซึ่งย่อมาจาก World Trade Federation นะฮะอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะ World Trade พูดง่ายๆคือถ้าให้กูขับทางไกลๆอ่ะ อันดับหนึ่งเลย อ้าวเพราะมึงรวยก็เรื่องของมึงไงมึงรวยไงมึงเป็นบุคคล
ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P สวัสดีจากจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับก็ คลิปนี้นะฮะเรามาลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลัง New Toyota Camry นะที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยโดย วันนี้เนี่ยเรามากับพี่แพนกับเคนเกียร์อัพนะครับแล้วก็เหมือนเดิมพอเรา มีโอกาสนั่งหลังก็ต้องถ่ายมาลองให้ดูนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยโตโยต้าเองเขาก็จะบอกว่าเขาคือ All New Camry นะแต่จริงๆเนี่ยในมุมผมรู้สึกว่ามันคือแค่ New นะเพราะว่าเรื่องของแพลตฟอร์มเรื่องโครงสร้างเนี่ยมันก็ยังใช้กับตัวเก่าอยู่แต่เปลี่ยนหน้าไปแล้วก็ถ้ามองในมุมโตโยต้าเขาบอกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะกว่า 60-70% เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเดิมอ่ะก็ไม่ผิดแต่ในมุมผมไงนะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดความเป็น all new มันจะต้องเป็นแบบเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนอะไรใหม่ไปหมดเลยประตูไม่ใช่ประตูเดิมอะไรแบบนี้นะครับก็แล้วแต่การเรียกแล้วกันนะฮะไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิดแต่ผมขอเรียก New นะฮะ Toyota Camry โดยวันเนี้ยเราอยู่ในตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัว Premium Luxury นะฮะราคาพิเศษนะตอนนี้เนาะก็ ที่รู้กันดีอยู่นะ1789 1,789,000 บาทเริ่มต้นที่ตัว HEV Smart ตัวเริ่มต้นตัวถูกสุดน่ะ 1,455,000 บาทแล้วก็ตัวพรีเมียมนะ 1,639,000 บาทราคาเนี่ยถ้าเทียบกันกับเดิมผมว่ากับของที่ได้เนี่ยมันก็ดูคุ้มค่าแหละแล้วก็เรื่องรายละเอียดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าครั้งนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างแต่ก่อนที่จะนั่งไปเยอะกว่านี้นะครับขออนุญาตคาด belt นี่ คือเราไม่ได้ลืมนะแต่เวลาเราเปิดคลิปแบบนี้เราจะต้องคาดให้ดูไงว่าเฮ้ยคาดจริงนะ หลักๆเลยนะฮะคันนี้ตัวใหม่เนี่ยนะครับก็มีการพิสูจหลายๆเรื่องเลยทั้งเรื่องของการเก็บเสียงที่เขาบอกว่าเอ้ยดีขึ้นกว่าเดิมนะทั้งเรื่องของการเพิ่มพรมใต้พื้นนะตรงแผงประตูแล้วก็กรุซุ้มล้อที่เขา เพิ่มให้มันมีวัสดุซับเสียงเยอะขึ้น เขาบอกว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยตัวรุ่นเดิมเนี่ยมันมีข้อสังเกตคือขับ 60-70 เสียงลมก็เริ่มตีแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะลองนั่งให้ดูด้วยว่ามันดีขึ้นจริงหรือเปล่า แล้วก็ part ของเรื่อง performance เนี่ยอันเนี้ยเปลี่ยนเยอะจริงนะเป็น 2.5 ไฮบริดที่เปลี่ยนทั้งตัวมอเตอร์ เปลี่ยนทั้งตัวแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างไส้ในช่วงล่างพวงมาลัยปรับจูนใหม่ แม้กระทั่งตัวแป้นคันเร่งที่เขาบอกว่าเปลี่ยนตัวสปริงให้มันมีความนวลมีความเนียนมากขึ้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูในคลิป POV แล้วกันแต่การนั่งครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับคันนี้ตัวท็อปตัวแพงสุดก็ยังคงเป็นจุดเด่นของ Premium Luxury ความเป็นคัมรี่ตัวแพงสุดอะที่ Accord ยังไม่มีด้วยซ้ำไป คืออะไรอย่างแรกเลยเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะครับ ซึ่งการปรับเอนเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณนะฮะที่เท้าแขนตรงนี้เลย เวลาคุณเปิดปุ่มออกมาเนี่ยนะฮะสามารถปรับเอนได้ซ้ายขวา แล้วก็ปรับอุณหภูมิของแอร์ตอนหลังได้เพราะตัวท็อปตัวแพงเนี่ยนะฮะ จะเป็นแอร์3โซน แล้วก็ม่านตอนหลังไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันเนี่ยกดตรงเนี้ยนี่ จากด้านหน้าคนขับก็ปรับได้นะตรงนี้ก็ปรับได้ แล้วก็สามารถลด volume เพิ่ม volume เครื่องเสียงได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็แอร์ตอนหลังเนี่ยที่ตอนนี้เขาแซวกันอยู่ว่า1.7 ล้าน 1.8 ล้านดูกรอบช่องแอร์เหมือนคัมรี่10 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้วถามว่าจริงไหม ในมุมผมนะฮะ รุ่นเก่าสวยกว่า
ที่แล้วสวยกว่า
gen ที่แล้วผมรู้สึกว่ามันพรีเมียมกว่านะ เพราะว่าคุณดูกรอบตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณไปดูรถคันจริงที่โชว์รูมคุณจะรู้เลยว่า เฮ้ยมัน1.7 ล้านนะ แต่คุณดูแผงพลาสติกดิ มันเป็นพลาสติกเหมือนรถแบบอีโคคาร์อันนี้พูดตรงๆเลย นะแล้วก็เป็นแบบเกรดตัวเนี่ยช่องแอร์อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยสมราคาค่าตัวเท่าไหร่ในมุมผมนะครับ กับรถราคาเท่านี้เนาะแล้วก็ด้านล่างมี USB มาให้คันเนี้ย Type C นะครับก็เป็น Type C หมดแหละ ซึ่งถ้าเกิดคุณ อยากได้รถที่มันมีช่องเสียบเยอะๆ คันนี้มีทั้งหมด5ช่องเลย ด้านหลัง 2 ด้านหน้า 3 นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่ามันตอบโจทย์ไหมอีกอย่างหนึ่งคันนี้เขาเน้นเวลาซื้อตัว Premium Luxury มาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็รถผู้บริหารรถที่แบบ รับส่งคนนั่งโดยสารตอนหลังเป็นหลักอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะมีตัวปุ่มนะฮะไว้ปรับเอนเบาะฝั่งซ้ายได้ หัวหน้ามากดตรงนี้ให้จะได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะม่านตรงนี้ก็มีมาให้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจุดเด่นในความเป็นม่านนะ ผมรู้สึกว่าม่านกระจกตรงเนี้ยเวลาเรายกขึ้นมาแล้วเราเกี่ยวอะ เกี่ยวง่ายกับ Accord คือ Accord เนี่ยเราเอามารีวิวหลายครั้งแล้วนะครับ เวลายกขึ้นมาแล้วเกี่ยว 10 ครั้งอะผมตีไปสักประมาณ 4-5 ครั้งอะหลุดแล้วมันจะดีดลงมาปั้ง นะฮะอันนี้ที่เจอมานะ แต่เนี่ยรู้สึกว่าไอ้ตรงตะขอเกี่ยวเนี่ยเขา โค้งลึกกว่า นะครับก็ไปลองดูบางคนอาจจะบอกไม่เป็นไงแต่นี่คือเรามาแชร์ที่ผมลองใช้งานมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือแผงประตูตรงเนี้ย ความดีงามของ Camry นะคือ แม้ว่าจะเป็นตรงรางของตัวม่าน เขาก็จะเป็นวัสดุ soft touch ในขณะเดียวกัน Accord ไอ้ตรงรางม่านตรงเนี้ย เป็นพลาสติกขึ้นรูปหมดเลยนะครับแล้วก็แผงประตูตรงนี้จะมีชิ้นด้านหน้านิดเดียวตรงเนี้ยที่มันเป็นพลาสติกแข็ง นะก็ว่ากันไปเนาะมาลองจับกันดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะวัสดุ soft touch เนี่ยมันก็มีหลายเกรด นุ่มจริงแต่นุ่มแบบพรีเมียมหรือนุ่มให้มันได้ความนุ่มอ่ะก็ลองมาสัมผัสดูนะฮะอ่ะเรามาลองนั่งดีกว่าตอนนี้เคนขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ 90 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคือจุดที่เขาเน้นย้ำมาเรื่องการเก็บเสียง ผมการันตีเลยว่าเก็บเสียงดีขึ้นจริงแต่มันดีขึ้นจนถึงขั้นขนาดที่ว่าเฮ้ยมันว้าวจนแบบเฮ้ยมันรถคนละคันขนาดนั้นหรือเปล่าไม่เพราะว่าขับตอน 60-70 เนี่ยไออาการเดิมอะที่เวลาขับแล้วมันจะมีเสียงลมปะทะตรง กับหน้าต่างด้านข้างตรงเนี้ยเนี่ยขนาดผมนั่งหลังนะผมยังได้ยินอยู่เลยแต่แค่มันซอฟลงมันเบาลง นะครับแล้วก็เรื่องของลมวนด้านหลังโป่งซุ้มล้อตรงเนี้ย ก็เบาลงจากเดิมแหละสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเคนขับแบบ100 กว่าอย่างเงี้ยถ้าเป็น Camry ด้วยนะไม่ใช่ Corolla Altis ด้วยนะ Camry เนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงลมตรงซุ้มล้อหลังก็มาเร็วอันเนี้ยสัก100 กว่ายังเงียบอยู่เลย แต่พอรู้สึกได้ว่ามันมีเสียงลมปะทะนิดหน่อยการนั่งนี่เดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันเป็นแบบชันที่สุดให้ดูก่อนเนี่ยความดีงามของ Camry ผู้ชมที่ Accord ไม่มีนะคือเบาะเนี่ยอันนี้คือชันสุด ก็พอนั่งได้คือมันอาจจะเกือบจะตรงแล้วแหละ นะครับแล้วถ้าเกิดคุณปรับเอนลงไปเขาบอกว่าเอนได้สูงสุดคือประมาณ8องศาเลยนะฮะนี่ไป ใช้ได้ เป็นรถที่โอเคแต่อีกจุดหนึ่งอะนะฮะที่ในสรีระผมนะผมสูงประมาณ170ถึง172นะครับคือนั่งเบาะ Camry ด้านหลังแล้วปรับเอนสุด ผมรู้สึกว่าแผ่นรองนั่งเขายาวจริงนะแต่ไอแผ่นรองนั่งเนี่ย มันไม่ได้ยกขึ้นมาแบบนี้ มันจะเป็นค่อนข้างแบบเรียบไปหน่อยนึงคุณดูต้นขาผมดิ คือเขายาวมาจนถึงเนี่ยขาผมแหละแต่แค่มันไม่ได้รับต้นขา นะครับในสรีระผมอันนี้คือไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดไปลองนั่งกันดูนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยร่างกายไม่เหมือนกันนี่เฮ้ยเคนขับ100ได้ยินเสียงลมป่ะพี่แผนได้ยินป่ะ แต่ว่าข้างหลัง เป็นเสียงหวีดเนี่ยวีดเนี่ย
ข้างหน้าไม่ได้ยินข้างหน้าจะได้ยินเฉพาะเสียงกรีดตรงเสาเอ
ข้างหน้าไม่ได้ยินใช่ป่ะ ผมว่านี่ยังมีอยู่เนี่ยพอเคนขับเกิน120ขึ้นไปตรงซุ้มล้อหลังตรงประมาณเสาซีอ่ะ มันมีเสียงเหมือนนกหวีดอ่ะ เมื่อกี้ข้างหลังได้ยิน แล้วก็ด้านหลังนะครับมี ไฟส่องสว่างมาให้นะครับตัวท็อปเนี่ยหลังคาจะเป็นพาโนแต่เขาบอกว่าเรื่องของโครงสร้างตัวรถเนี่ยนะครับ stability ตัวรถต่างๆเนี่ยไม่ได้ต่างกันกับหลังคาแข็ง นะเพราะว่าตัวเริ่มต้น Smart เนี่ยหลังคากระจกไม่มี นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เขาอันนี้ปรับจูนมาใหม่เป็น 127 แรงม้านะครับ ก็ถือว่าเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ ส่วนแรงบิดอันเนี้ยที่เขาไม่ได้เคลมมาสูงสุดเหมือน Honda เพราะผมเข้าใจว่าแรงสุดมันมาจากเครื่องมัน 200 กว่านิวตันเมตรเอง นะครับ แล้วก็ช่วงล่างจูนใหม่ถามว่ามัน feel เป็นไงในการนั่ง ผมรู้สึกว่า มันนวลขึ้น ถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถ แล้วคุณเคยขับ Camry ก่อนหน้านี้มา แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยคุณชอบช่วงล่างแบบนั้น แล้วคุณรู้สึกว่า dynamic พวงมาลัย dynamic ช่วงล่าง แล้วก็การนั่งต่างๆ มันแบบมันกระชับดีแล้ว คุณมาลองนั่งอันนี้ดูก่อน เพราะผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นรถยนต์นั่งมากขึ้น มันอาจจะไม่ได้กระชับฉับไว แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบนั่งเนี่ย มันดีขึ้นจริง เนี่ยคุณดูดิ มาเนียนๆเลย คือหลาย ๆ อย่างอ่ะมันช่วยส่งเสริมให้รถเนี่ยมันนั่งสบาย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเสียงที่ดีขึ้นนะฮะ ตัวเครื่องที่มันติดน้อยลง แล้วก็เรื่องของพวงมาลัยเรื่องช่วงล่างที่มันนวลเนียนขึ้น ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากได้รถครอบครัวมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั่ง หรือจะเป็นผู้บริหารนั่ง นะฮะรุ่นใหม่ผมว่ามันนั่งดีขึ้นจริงแหละ นะครับแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่า ว้าวจนถึงขั้นแบบเฮ้ย มันดีขึ้นขนาดนั้นนะครับทั้งเรื่องเก็บเสียงทั้งเรื่องของช่วงล่างก็ดี นะครับแต่ระบบต่างๆ แล้วก็การขับรวมไปถึงอัตราเร่ง0ถึง100อัตราบริโภคน้ำมันอันนี้ติดไว้ก่อนเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยพอผมเข้ามานั่งเนี่ย ผมยังไม่ได้ลองด้วยนะครับว่าอัตราเร่งดีขึ้นจริงไหมแล้วก็ระบบ Toyota Safety Sense ที่เป็น 3.0 ที่เขาบอกว่ากล้องเนี่ยจับได้ไวขึ้นกว้างขึ้นระบบทำงานได้เนียนขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหนนะครับก็ติดไว้ก่อนละกันแล้วทริปนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวเลขตรงๆทั้งหมดหรือเปล่าทั้ง0ถึง100ทั้งอัตราบริโภคน้ำมันเดี๋ยวลองให้ดู หรือถ้าเกิดอยากดูข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับไปดูได้ที่ช่อง Camry นะครับผมพี่แพนลงดึกคลิป car review นะครับแล้วก็เคนเกียร์อัพเนี่ยก็จะเป็นมุมมองที่ยังไม่รู้นะเพราะผมยังไม่ได้ขับ ไม่รู้ว่าความรู้สึกจะต่างกันตรงไหนหรือตรงกันตรงไหนบ้าง แต่ในมุมผมอะพูดแค่เรื่องของการดีไซน์อะผมว่าสวยกว่าตัวเก่า เอาเป็นว่าผมชอบหน้าตาแบบนี้มาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตั้งแต่ Prius นะฮะที่ ไปขับมาที่ญี่ปุ่นนะรวมไปถึงรุ่นอื่นๆ อย่าง Crown รุ่นใหม่ที่เขาหน้าตาแบบนี้หมดแล้วอะผมรู้สึกว่ามันมีความวัยรุ่นมากขึ้น นะครับแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบ ผมว่าทรงของ Camry Gen เนี่ยโฉมเนี่ย แค่เปลี่ยนล้อให้หน้ากว้างมันเยอะขึ้น แล้วก็อาจจะโหลดนิดนึงหรือไม่โหลดก็ได้ผมว่าทรงมันก็สวยแล้วแหละ นะทรงมันมาซิ่งเลยวัยรุ่นขึ้นเยอะจริงก็ไปลองดูผู้ชมใครสนใจก็รีบจับจองนะเพราะผมไม่รู้ว่าราคาพิเศษเนี่ยที่เขาเริ่มที่ 1455 กับตัวท็อป 1789 เนี่ย มันจะไปจบที่ไหนนะครับเพราะว่าราคาปกติตัวท็อปเนี่ยมัน 18 กว่านะครับก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ภาพรวมก็นั่งสบายขึ้นจริง แล้วก็เอกลักษณ์คงเดิมยังมีอยู่ทั้งม่านตอนหลังไฟฟ้าเบาะหลังปรับเอน 8 องศา แอร์ 3 โซน แต่ก็จะมีหลาย ๆ จุดที่บอกช่องแอร์ไม่สมราคาใช่ไหมวัสดุตรงเนี้ยเนี่ย มันเป็นนุ่มจริงแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานหนังที่ไปหุ้มแบบพวกแบบโซฟานะครับคือมันเป็นงานหนังที่ไม่ได้ดูพรีเมียมตามราคาเท่าไหร่นะครับส่วนงานเบาะผมว่าพอได้แล้วตรงเนี้ยที่กระแสโลกออนไลน์ที่บอกว่าเฮ้ยเบาะตรงเนี้ยมันปูดถ้าเกิดตามราคาจริงมันควรจะต้องดีกว่านี้
เรื่องตะเข็บเบาะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งอันนี้นะความเห็นส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวก็คือพี่เป็นคนขับ พี่ก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรกับข้างหลังมากโดยเฉพาะเรื่องตะเข็บเบาะอะไรพวกนี้
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่เถียงเราไม่เถียงเคนกับโค้กว่า
อืม
จริงถ้าคุณจะจ่ายเงิน1,799,000เกือบ1.8 ล้านเนี่ย
อ่า
คุณก็ต้องมองหาอะไรที่มันแบบเป็นคุณภาพที่ดูใส่ใจงานมากกว่านี้
อ่า
นะครับแต่ว่าอันนี้ผมว่าส่วนตัวผมมองว่าไม่ซีเรียส
อืม
จุดที่ผมซีเรียสกว่าคือผู้โดยสารหลัง
อืม
สำหรับตัวท็อปนะครับตัว
ครับ
Premium Luxury ถุงลมนิรภัยคุณหายไป2ใบ
อ่า
ซึ่งตรงนี้ผมว่าWTF ซึ่งย่อมาจาก World Trade Federation นะฮะอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะ World Trade Federation นะ
WT
สมาพันธ์การค้าโลกนะครับคือผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าคุณจ่ายเงินก็ใกล้เคียงเดิมอะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ของเดิมทำมาดีอยู่แล้วในการที่รถมีแอร์แบ็ก9ใบซึ่งในกรณีของคนนั่งหลังเนี่ย
อืม
ไอ้2ใบที่หายไปในรุ่นใหม่คือมันเป็นลูกถุงลมนิรภัยที่อยู่ที่ตรงประมาณตำแหน่งข้อศอกซ้ายของโค้กตอนนี้
ครับ
นะที่ประตูซ้ายที่ประตูขวา
อืม
ซึ่งของเดิมมีอยู่แล้วตรงนี้ผมจะถามว่าคุณเอาออกทำไม
อืม
ถ้าเกิดสมมติเบาะคุณจะเป็นอย่างนี้อ่ะไม่เป็นไรคุณเอาต้นทุนไปโปะเรื่องระบบไฮบริดคุณเอาต้นทุนไปโปะเรื่อง ระบบแบตเตอรี่ระบบต่างๆอ่ะเบาะมันจะไม่เรียบร้อยเท่ารุ่นเก่าหรือช่องแอร์มันจะดูไม่หรูเท่ารุ่นเก่า
อืม อืม
อันนี้พอทำใจแต่พอถุงลมหายไป2ใบ วงเล็บในรุ่นท็อปเนี่ย ผมบอกนะถ้าเป็นรุ่น Minor Change นะรีบเอากลับมาเถอะ
จริง
เพราะว่าผมจ่ายเงินซื้อตัวท็อปเนี่ย 1,789,000 1789 เนี่ย
ในราคาพิเศษด้วยนะใช่ไหมตอนเนี้ยเออปกติ 1.8 ล้าน
ใช่ ผมว่า มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะมีให้เหนือกว่าคันอื่น
อืม
nanoe หายด้วย
นั่นใช่
nanoe ใช่ไหม
สำหรับคนอย่างผมค่อนข้าง concern นะ แบบว่าคนเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ย แบบเอ๊ะทำไมถึงเอาออกไปทั้งที่รุ่นก่อนหน้านี้ก็มีแล้วก็มีมาเรื่อยๆตลอด
อืม
แล้วก็พอรุ่นนี้เอ้า nanoe หาย ก็เลยแบบโอเค มันก็ต้องมีเหมือนที่พี่แพนบอก allocate เรื่องพวกนี้แบบบางทีเราเข้าใจได้
อ่า
มันเพราะเราเห็นว่ามันปรับให้ดีขึ้นในหลาย ๆ ส่วนหน้าจอต่าง ๆ เนี่ย ดูดีขึ้นเยอะจริง
แล้วพี่แพนรู้สึกยังไงอะนั่งโดยสารตอนหน้าผมยังไม่ได้นั่งหน้าเลย
อ๋อสำหรับ
เออพี่รู้สึกไง
ความในความเป็นผู้โดยสารตอนหน้าสิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมเบาะตอนหน้าเบาะรองนั่งแม่งสั้นกว่าคนนั่งหลังวะ <laughs> ไม่เข้าใจคือจำได้ว่าตอนที่พี่ไปลองนั่งที่Alive Center อะ
อ่า
รู้สึกว่าเฮ้ยลองนั่งหลังโอ้โหเฮ้ยมันลองมาเกือบถึงข้อเข่าพับในกูเลยอะ
ลองนั่งหลังนี่ยาวมากนะถึงข้อพับผมเลยนะเนี่ยเออ
ใช่มันถึงของแกแน่นอนแล้วมันก็เกือบถึงของพี่ด้วยอันนี้เราพูด
เออ
ถึงขาใช่ไหม
ถึงข้อในเข่านะ
ถึงต้นขานะต้นขาต้นขา
อย่าพูดถึงจุดอื่น
แล้วไป
แต่พอเป็นเบาะนั่งหน้าปุ๊บเนี่ยในตำแหน่งคุณเลขาเนี่ยตำแหน่งเลขาเนี่ยมัน
เออ
มันมาไม่ถึงมันขาดไปอีกประมาณนิ้วนึงเลยอ่ะ
เหรอ เออ
แต่ว่ารองหัวรองหลัง
อืม
สบายและที่สำคัญก็คือนะครับถึงแม้ว่าคันนี้เป็นรถผู้บริหารเน้นผู้บริหารนั่งหลังใช่ป่ะผู้จัดการนั่งหลัง
อ่า อ่า
แต่ผู้จัดการไม่ได้บอกเป่าลมเว้ย เลขาได้ เป็นไงล่ะ
เป่าตูดจนปวดอื้อแล้วเนี่ย
เออ เออจริง
<laughs> คนนั่งหน้าก็คือคนขับกับเลขาได้ระบบเป่าลมคนนั่งหลังไม่ได้
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเบาะหลังมันคือเบาะที่เขาจะต้องให้ความสำคัญที่สุดป่ะในรถรุ่นท็อปเนี่ยในมุมผมอะผู้บริหารเนี่ยใช่ป่ะพี่
ใช่ ใช่
เออ
คือถ้าเป็นตัวท็อปมันก็ต้องมีแล้วถ้าถามว่าถ้าคุณบอกว่า
มันต้องมีนะ
คันนี้คุณเน้นการขับ
อืม
ผมก็อาจจะบอกได้ว่าถ้าเน้นการขับผมว่า ผมพูดชื่อแล้วกัน BYD Seal อะแรงกว่าเปล่าในราคาเท่ากัน
เออ
บอก BYD ช่วงล่างไม่ดีแต่กูจ่าย 160,000 กูทำช่วงล่างได้
อ่า
จบ
แล้ว Camry ช่วงล่างดีแล้วไงแล้วจ่าย 160,000 ทำเครื่องให้แรงเท่า Seal ได้ไหม
นี่
มันก็ไม่ได้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นตกไปหนึ่งถ้าเกิดสมมติคุณจะเน้นนั่งหลังซึ่ง
อืม
BYD Seal พวกเรา3คนนั่งมาแล้วนะครับ
อืม
บอกเลยว่ากูไม่กลับไปนั่งอีก รถแม่งโคตรยาวเลยแต่มันเป็นรถที่ใช้พื้นที่ความยาวฐานล้อได้เปลืองมาก
<laughs> เออ
ยาวแต่มันคือมันไม่ได้สบาย
เออ
นั่งหลังนี่เรียกว่าแย่มากได้เลย
เบาะเบาะก็ไม่ได้นั่งสบายนะไม่ได้เอนไม่ได้อะไรอย่างงี้ไงเออ
ใช่ ใช่ คือพูดง่ายคือถ้าให้กูขับทางไกลๆอ่ะอันดับหนึ่งเลยกูขอซีลทำช่วงล่าง
อ่า
แต่ถ้าซีลไม่ทำช่วงล่างเมื่อไหร่กูเอากลับมาคัมรี่เลยครับเพราะว่าซีลช่วงล่างเดิมคือนี่
เออ
EV หรือรถกระบะ
คือมันไม่ไหวจริงนะพี่มันแรงไม่ได้แค่ช่วงล่างเนี่ยเรื่อง
ไม่ไหวเลย
dynamic การขับเรื่องเบรกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันแรงอย่างเดียวอ่ะในมุมผมนะ
ก็ชื่อรุ่นของมึงแต่ละอย่างอะ Dynamic Premium Performance แม่งไอ้รถ
เออ
Performance ก็ได้แค่ Performance ไอ้รถที่ Premium แม่งก็ได้ที่ Premium ไอ้แค่นั้นแต่ว่าคือเนี้ยในเรื่องของราคาเปรียบเทียบกันนะผมว่าท้ายสุดแล้ว
อืม
Toyota ก็ยังขายด้วยเขาเรียกว่าอะไรเป็นมรดกเก่ามรดกเก่าของความที่
อ่า
ใครก็เชื่อ
อืม
ซื้อมาใครก็เชื่อตามใดก็ตามที่เป็น Toyota ที่เป็น global develop ก็คือ Toyota อย่างเช่น Corolla Cross Toyota ที่พัฒนาโดยตลาดโลก
อืม
มีขายในอเมริกาด้วยอะไรพวกนี้
อืม
รถพวกนี้มักจะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
แล้วมันจะทำให้เรียกว่าการซื้อรถ Toyota ใช้เป็นเรื่องที่ worry free
อ่า
ในรถจีนคุณได้ความล้ำยุคได้สมรรถนะอัตราเร่ง
อีก5 ปีคุณอาจต้องเปลี่ยนรถแล้ว
ตอนนี้เอาจริงๆคือหลายๆคนก็จะมองว่าทำไมคุณยังต้องเล่น Camry ในเมื่อทุกวันนี้มีรถอย่าง L07 หรือ Seal ที่มันดีกว่าทุกอย่าง
อืม
คำตอบมันมาตอนไหนรู้ไหมมีรุ่นน้องพี่คนหนึ่งซื้อ Seal มาใช้ได้ปีหนึ่งแล้ว
ครับ
เขาอยากจะไปเล่น BM Z4
อ่า
นะกูว่ามึงก็ดูคลิปกูอยู่แหละครับนะ
อ่า <chuckles>
ก็ แล้วเขาพยายามขาย Seal ออกเว้ยแล้ว Seal เนี่ยทำเบรกทำช่วงล่างมาดีมากหมดไป 2-3 แสนเลย
เออ
ครับมีคนมาซื้อด้วยครับ ขาย1.39 ล้านนะ
อ่า
กดซื้อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไฟแนนซ์ไม่ยอมรับจัด
ไอ้เหี้ย
อ๋อเป็นรถไฟฟ้า
เพราะเป็นรถไฟฟ้าจีน
เออ เออ จบเลย
แต่จะถามเดียวกันใน scenario เดียวกัน
อืม
Camry ที่คุณบอกรถแม่งไม่มีอะไรโบราณตอนนึกจะขายอ่ะ
1.8 ล้าน
อืม
ขายออกไหม
สบาย
ถ้ายอมชักเนื้อหน่อยออกเร็วเลย
แต่ก็จะมีกลุ่มอีกคนที่บอกว่าก็ซื้อมาใช้ไม่ซื้อมาขายอ่ะใช่ไหม
อ้าวเขามึงรวยก็เรื่องของมึงไงมึงรวยไงมึงเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จมึงมีทรัพย์สินทรัพย์เยอะอะไรเงี้ย
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาขายถ้าตอนขาย
ครับ
มันไม่ใช่ว่าคุณจะขายราคาอาจจะชักเนื้อหน่อยคุณไม่เสียดายแต่ปัญหาคือคนซื้อมันซื้อต่อไม่ได้
เออ
ปัญหาไม่ใช่มึงจนหรือรวย
เออ
ปัญหาคือไฟแนนซ์ไม่จัดให้มึง
ไม่ขั้นตอนในการซื้อขายเนี่ยไม่สมบูรณ์
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาซื้อมือสองต่อต้องมาซื้อในต้องเป็นเงินสดเท่านั้นนะ
อันนี้ยังไม่พูดถึงว่าส่วนต่างมือสองที่อาจจะหายได้มากน้อยต่างกันด้วยนะ
อ่า ใช่
ใช่
อันนี้เอาแค่จัดไฟแนนซ์ยังไม่จัดเลย
เพราะฉะนั้น นี่อาจจะพูดเหมือนอวยโตโยต้านะแต่ว่าถ้าใครกรอคลิปไปดูก่อนหน้านี้เมื่อกี้กูก็ด่าฉ่ำเหมือนกันไง
แต่มันคือความจริงนะเอาจริง
มาก็พูดจริงไหมมันถ้าคิดว่าทำไมพี่ซื้อรีโวใช้วะ
เออ เออ
หน้าอย่างกูเนี่ยเป็นหลายๆคนพูดว่ารีโวเป็นรถรุ่นสุดท้ายที่คนคาดว่าพี่แพนจะซื้อใช้ คือด้วยฐานะอย่างกูซึ่งก็จนแล้วก็เวลาอย่างพี่ซึ่งก็ไม่มีเงี้ย
เออ
คือสุดท้ายคือพี่ขอรถอะไรก็ได้ที่ไม่มีปัญหา
ความสบายใจ
เนี่ย
เวลาเราต้องทำงานกันถูกต้องไหมเราไม่ใช่แบบว่าเอามาซ่อมหรืออะไรก็ตาม
ถูกต้อง
ที่จะเป็นอย่างอื่นไป
ถูกต้องแล้วแคมรี่มันได้ตรงนี้โค้กสังเกตดิเคนสังเกตดิคนที่ซื้อแคมรี่ใช้อ่ะ
เออ อืม
มันจะไม่ใช่แบบวัยรุ่นที่ต้องการความรวยอ่ะต้องการความแฟนซีเรา
ความ แฟนซีอ่ะ
อืม
ต้องการแบบเวลาถ่ายลง TikTok แล้วดูดี
อ่า
คนพวกนี้ไม่ซื้อแคมรี่
เออ
ใครซื้อแคมรี่หนึ่งคนที่ชอบไฮบริด
อืม
หรือว่าชอบในความที่เทคโนโลยีต่างๆมันใช้ง่ายเข้าใจง่ายจะบอกว่าคนแก่กูก็เกรงใจ
<laughs>
กับคนอีกพวกหนึ่งที่ซื้อแคมรี่ใช้คือใครรู้ไหมครับ
อืม
คือคนที่จริงๆบ้านแม่งมีเบนซ์มี BM อยู่แล้ว
อ่าใช่
แต่พอถึงเวลาต้องใช้งานหนักอ่ะ
อืม
หรือว่าต้องขับไกลๆเยอะๆเงี้ยบางทีเอาเบนซ์ BM ออกบางทีกูเสียดายรถกูไง
เออ
ค่าบำรุงรักษามันสูงกูก็เลยเอางี้กูซื้อแคมรี่ไว้คันหนึ่งแม่งเลย
เออจริง เออแต่เป็นอย่างนี้จริงนะคือที่ผมรู้จักมาเนี่ยก็จะแบบมีซีรีส์3มีซีรีส์5แล้วแต่ก็จะมีแคมรี่อยู่ในบ้านอีกคันหนึ่งด้วย
ก็จะขับแคมรี่
ใช่
เพื่อนบ้านรวยให้ตายเลยนะสมัยมหาลัยนะ
เออ เออ
ก็จะขับแคมรี่แอคคอร์ด
เออมีอยู่แค่เนี้ย
ก็มี
อืม
คุณพ่อของน้องอดีตวงไอดอลคนหนึ่ง <laughs> ที่กูจะไม่บอกว่าชื่ออะไรกับวงอะไรแล้วกัน
เออเออ
คือ พูดง่ายเขามีปอร์เช่มีเบลเล่
อืม
แต่สุดท้ายคือเวลาที่ทำงานหนักจริงๆใช้งานหนักจริงอะรู้ว่างานเนี้ยรถไปแล้วแบบโอ้โหอาจจะโดนสะเก็ดหินอาจจะต้องไป
เออ
ช้ำ
ทางแบบยังโหดอะเอาแคมรี่ไป
เออ อ่าคุณพ่อก็มีแคมรี่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่คุณพ่อมีแคมรี่ไฮบริด gen ที่แล้วเนี่ยมันคือจริตของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณอาจจะไม่ทราบว่ามีคนกลุ่มนี้นะที่ซื้อแคมรี่ใช้
เออ อืม
แล้วคนกลุ่มนี้ไม่ค่อยออกมาบ่นนะภายในโบราณ
คือเขามาใช้ใช่ไหม
หรืออะไรเงี้ยคือพวกนี้คือเขาซื้อแล้วเขาแบบกูไม่คาดหวังอะไรนอกจากมึงอย่าพังนะ
คือซื้อมาใช้ เออ
นี่คือความอันตรายในชื่อเสียงของโตโยต้า
อย่าพังแล้วก็ใช้งานสบายใจแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาใช้เวลาในการซ่อมอะไร
ถูกต้อง
บำรุงรักษา
ไม่เยอะ
ต้องอย่างนั้นโตโยต้าต้องรักษาตรงนี้ไว้เมื่อไหร่ที่เสียตรงนี้ปั๊บ
อ่า
จบ
นี่คือจุดแข็งเขา
ครับ
นี่ครับ นี่ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับข้อมูลพี่แพรและเคนนะจากด้านหน้า เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้นั่งตอนหน้ามานะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยคลิปลง The Clip Car Review นะ แล้วก็เคนเกียร์อัพนะครับ หรือถ้าอยากดูสนุกสนุกก็ไปดู Daydream Dive ฝากทั้งสองช่องของพี่แพรด้วยเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่แพรขอบคุณเคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ตอนแรกจะจบตั้งแต่ 10 นาที นี่สาระเพิ่มอีก 10 นาทีนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P แล้วก็ทั้ง 2 ช่องด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ